สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรากำลังมองไปที่ตลาดที่เอ่อต้องบอกว่าร้อนแรงมากๆแห่งหนึ่งของโลกเลยค่ะ วงการเกมในอินเดียค่ะ ที่น่าสนใจคือการเติบโตแบบโอ้โห พุ่งมากๆเนี่ย ส่วนใหญ่มาจากผู้ใช้มือถือนะคะ ซึ่งเยอะมากจริง ๆ บวกกับเรื่องเศรษฐกิจสร้างสรรค์ที่กำลังแบบบูมมากๆในอินเดียตอนนี้ แล้วทีนี้ท่ามกลางความคึกคักเนี้ย Meta เขาก็เข้ามามีบทบาทค่ะ เปิดตัวโครงการใหม่เลยชื่อว่า Meta Gaming Accelerator อันนี้เราอ้างอิงข้อมูลจาก The Indian Express นะคะ วันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่าโครงการนี้มันคืออะไรกันแน่ แล้วเอ่อมีไว้เพื่อใคร แล้วมันสำคัญยังไงกับวงการ tech แล้วก็ผู้ประกอบการในอินเดีย เรามาดูรายละเอียดกันเลยนะคะ โครงการนี้เนี่ยคือเขาไม่ได้ทำคนเดียวนะคะ
ครับผม
แต่เป็นการจับมือกับบริษัทร่วมลงทุนหรือที่เรียกว่า วี ซี ชั้นนำในอินเดียถึง สี่ เจ้าเลย มี Elevation Capital Kalaari Capital Lumikai Fund แล้วก็ Bitkraft Ventures ค่ะ เขามาร่วมกันทำโครงการบ่มเพาะแบบเข้มข้นเลย สาม เดือน ออกแบบมาเพื่อนักพัฒนาเกม แล้วก็สตูดิโอเกมขนาดเล็กถึงกลางโดยเฉพาะเลยค่ะ
ครับ ซึ่งตรงนี้น่าสนใจมากนะครับ คือเออไม่ใช่แค่ว่า Meta เห็นโอกาสทางการตลาดอย่างเดียว แต่มองภาพใหญ่กว่านั้นคือ เขาเชื่อมโยงการเติบโตของเกมมือถือเข้ากับเอ่อคลื่นลูกใหม่ของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ และที่สำคัญเลยนะครับ คือศักยภาพของเทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ ที่จะเข้ามาช่วยได้อีกเยอะมาก อันนี้ก็สอดคล้องกับที่คุณอรุณศรีนิวาสผู้บริหาร Meta อินเดียเขาพูดไว้นะครับว่า ต้องการจะเข้ามาช่วยเอ่อลดช่องว่าง ระหว่างคนเก่งๆ ที่อาจจะยังขาดโอกาสให้เข้าถึงทรัพยากรการสนับสนุนได้จริง ๆ
โอ้เข้าใจเหตุผลเบื้องหลังแล้วค่ะ ทีนี้ถ้ามองในมุมของนักพัฒนาโดยตรงเลยนะคะ ถ้าได้เข้าร่วมเนี่ย เขาจะได้อะไรบ้างคะ มันไม่ใช่แค่เข้าคลาสเรียนเฉยๆ ใช่ไหมคะ
เริ่มตั้งแต่เรื่องสำคัญเลยคือการสร้างรายได้จากโฆษณา อันนี้ใช้เครื่องมือ Meta เองเลย พวก Meta Ads Meta Audience Network คือช่วยให้เข้าถึงผู้เล่นสร้างรายได้ ไปจนถึงกลยุทธ์การหาผู้เล่นใหม่ๆ หรือ User Acquisition นะครับสำหรับเกมมือถือโดยเฉพาะ
แล้วเรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่พูดถึงเมื่อกี้ล่ะคะ อย่าง เอ ไอ นี่เข้ามาเกี่ยวเยอะไหมคะ
มีบทบาทสำคัญเลยครับ โดยเฉพาะการเอา เอ ไอ มาใช้เนี่ย จะมีการฝึกใช้เครื่องมืออย่าง Llama ซึ่ง Llama นี่ก็คือโมเดลภาษาขนาดใหญ่ที่ Meta เขาพัฒนาเองเลยนะครับ เอามาช่วยในกระบวนการสร้างสรรค์ ตั้งแต่คิดเรื่องในเกม ออกแบบองค์ประกอบต่างๆ ในเกมได้เลย แล้วก็ไม่ใช่แค่เทคนิคนะครับ ยังมีเรื่องการให้คำปรึกษาเชิงลึกด้านธุรกิจด้วย การเตรียมตัวระดมทุนจาก วี ซี โดยตรง แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กันคือคำแนะนำเรื่องเอาเกมไปลุยตลาดโลกครับ
โห ฟังดูครบเครื่องมากเลยนะคะ ทั้งเทคนิค ธุรกิจ แล้วก็เรื่องการเติบโต
การเขาก็ออกแบบมาดีนะครับ ไม่ใช่แค่ให้ความรู้แล้วก็จบ แต่มันเป็นการให้คำปรึกษาแบบเอ่อพี่เลี้ยงหรือ mentorship นะครับ ต่อเนื่องตลอด สาม เดือนเลย ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะไปจบที่วันสำคัญที่เรียกว่า Demo Day เป็นวันที่นักพัฒนาจะได้โชว์ผลงาน ความคืบหน้า วิสัยทัศน์ต่อหน้ากรรมการ ซึ่งก็มีทั้งนักลงทุน ผู้บริหาร Meta เอง แล้วก็คนสำคัญสำคัญในวงการครับ
อ๋อ หมายความว่าเป้าหมายจริง ๆ เนี่ย ไม่ใช่แค่เรียนรู้ แต่คือโอกาสที่จะได้ทั้งเงินทุน แล้วก็การสนับสนุนอื่น ๆ ต่อไปด้วย
ถูกต้องเลยครับ คือผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ชัดๆ เลย ก็คือโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนเรื่อง พี อาร์ ผ่านเครือข่ายของ Meta และแน่นอนโอกาสในการระดมทุนจริง ๆ จาก วี ซี ที่เข้าร่วมโครงการ แล้วก็นักลงทุนคนอื่น ๆ ด้วย เพื่อเอาไปขยายฐานผู้เล่น พัฒนาเกมต่อยอดโดยใช้ประโยชน์จาก Ecosystem ทั้งหมดของ Meta ได้เต็มที่เลยครับ
เข้าใจเลยค่ะ ก็เหมือนที่คุณอรุณศรีนิวาสเขาเปรียบเปรยไว้ในบทความเลยนะคะว่าโครงการนี้เป็นเหมือนฐานปล่อยจรวดหรือ Launchpad ที่จะช่วยส่งบริษัทเกมอินเดียที่มีแววให้แบบพุ่งไปสู่เวทีระดับโลกได้เลย
ใช่ครับ ซึ่งถ้าเรามองในภาพกว้างขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นการลงทุนเชิงกลยุทธ์ที่เอ่อฉลาดมากของ Meta เลยนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องสนับสนุนวงการเกมเฉยๆ แต่มันคือการเข้าไปมีส่วนร่วมขับเคลื่อนนวัตกรรม การสร้างงานสร้างอาชีพ แล้วก็ท้ายที่สุดคือช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันระดับโลก ให้กับบริษัทเทคของอินเดียเองด้วยครับ
สรุปได้ชัดเจนเลยค่ะว่าโครงการ Meta Gaming Accelerator เนี่ยเป็นสัญญาณที่ชัดมาก ๆ นะคะว่า Meta ไม่ได้มองอินเดียแค่เป็นตลาดผู้บริโภคใหญ่ ๆ เท่านั้น แต่กำลังลงทุนแบบจริงจังเลยในกลุ่มคนสร้างสรรค์ คนเก่ง ๆ ด้านเกม โดยให้ทั้งเครื่องมือเครือข่าย แล้วก็เส้นทางสู่การเติบโตที่ชัดเจนมาก
ครับผม และมีอีกประเด็นที่ผมว่าน่าจับตาเป็นพิเศษเลยนะครับ ลองคิดตามดูเล่น ๆ นะครับว่า พอโครงการนี้เขาเน้นเอา เอ ไอ อย่าง Llama มาช่วยพัฒนาเกมตั้งแต่ต้น ๆ เลย บวกกับเป้าหมายที่ชัดเจนว่าอยากให้ไปตลาดโลกเนี่ย มันก็อดคิดไม่ได้นะครับว่า แล้วประสบการณ์การเล่นเกมแบบใหม่ ๆ หรืออาจจะเป็นโมเดลธุรกิจเกมแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยเนี่ย มันจะเป็นแบบไหนกันนะ ที่อาจจะเกิดขึ้นมาจากฝีมือของนักพัฒนาอินเดียกลุ่มนี้ อันนี้เป็นคำถามปลายเปิดที่ทิ้งไว้ให้น่าติดตามมาก ๆ เลยครับว่า ผลลัพธ์จากการผสมผสานระหว่าง เอ ไอ ความคิดสร้างสรรค์แบบอินเดีย และแรงผลักดันสู่สากลเนี่ย มันจะออกมาเป็นยังไงกันแน่